อันนี้เป็นผลงานของเด็กไทยจังหวัดสุรินทร์ค่ะ เป็นอีกหนึ่งความพยายามในการ save ชีวิตทหารไทย save ขาทหารไทยค่ะ เขาประดิษฐ์เครื่องทำลายไอ้วัตถุระเบิด PMN2 ค่ะคุณผู้ชม คือไม่จำเป็นจะต้องเดินไปเพื่อที่จะไปเหยียบแล้วก็ตุ้ม แต่ลักษณะเอาเครื่องนี้นำไปก่อน แล้วหลังจากนั้นพอไปเจอระเบิดปุ๊บมันกดใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นก็ตุ้ม ตุ้มโดยที่ขาทหารไทยเนี่ยจะอยู่ห่างจากไอตัวทุ่นระเบิด PMN2 20 เมตรลองดูวิธีการใช้งานหน่อยค่ะ อันนี้เป็นการสาธิตส่วนอันนี้คือถ้าใช้งานจริงเนี่ยมันก็จะมีระยะ 20 เมตรจากก้านใช่ไหมคะดูตอนที่น้องหมอบคลาน ตอนที่ผู้สาธิตเขาหมอบคลาน อันนี้คือการทำงานของเครื่องมือที่ว่านี้นะคะ เครื่องทำลายระเบิด PMN2 ที่นักศึกษาและอาจารย์วิทยาลัยเทคนิคสุรินทร์เนี่ยเขาร่วมกันสร้างขึ้นมาและนี่สาธิตให้ดู ลักษณะก็คือมันจะเป็นฟันเฟืองซ้อนๆกันซ้อนกันซ้อนกัน แล้วก็จะมีก้านเนี่ยของจริงจะยาว 20 เมตร วิธีการใช้งานนะคะก็คือให้ก้านดันก้านนี้ดันในเฟืองนี้นำไปก่อน แล้วด้วยความที่ไอ้เฟืองนี้มันมีน้ำหนักนะคุณผู้ชมอยู่ที่ 18 กิโลกรัม ทันทีที่มันไปกดทับไอ้ PMN2 ลากไปมันก็จะไปกดทับตัวทุ่นระเบิด แล้วหลังจากนั้นมันก็จะระเบิดขึ้นมาตุ้ม ไอ้มันก็จะระเบิดใส่ไอ้เครื่องนี้นะคะ มันจะไม่โดนขาของทหารเนี่ย
ครับ
อันนี้เพื่อเป็นการป้องกันเจ้าหน้าที่นะคะ ในการเข้าไปเก็บกู้ทุ่นระเบิดในการทำลายทุ่นระเบิดนะคะ
อ๋อ ก็คือต้องรู้ก่อนว่าตำแหน่งทุ่นระเบิดอยู่ตรงไหน
ใช่ แล้วก็เอาอันนี้นำไป
อา
คือลักษณะคือดันไปข้างหน้าแล้วนำไป
ครับ
นำไปนำไปนำไป ทันทีที่มันไปเจอมันจะตุ้มก่อน ก่อนที่ขาทหารจะไปถึง แล้วหลังจากนั้นนะคะ มันก็จะทำลาย PMN2 ตุ้ม หลังจากนั้นเนี่ยนอกจากจะมีไอตัวอุปกรณ์ชิ้นนี้แล้วนะคะ
อืม
ยังประดิษฐ์อีกอันนึงคือเป็นการออกแบบและสร้างตัวเสริมเหล็ก กำบังป้อมปืนให้กับรถปืนฮัมวี่ของทหารที่ปราสาทตาควายจะสร้างทั้งหมดเนี่ย19 คันนะคะ ตอนนี้สร้างไปแล้ว 8 คัน ก็เดี๋ยวจะส่งมอบให้กับการใช้ในภารกิจชายแดนต่อไปทั้งหมดเลย 19 คัน ทางรองผู้อำนวยการเทคนิคสุรินทร์คุณมานิตเต็มแก้ว บอกว่าเครื่องมือนี้สามารถใช้ได้จริง แล้วเดี๋ยวในอนาคตจะพัฒนาต่อให้ใช้ระบบรีโมทแทนการบังคับด้วยมือคน ตอนนี้ยังต้องใช้มือคนเนี่ยดันก้านนี้ลงไป ดันก้านไป 20 เมตรนำไปก่อน เดี๋ยวจะใช้รีโมทแทนในอนาคตซึ่งอาจารย์การุณนะคะที่เป็นผู้ออกแบบตัวทำลายระเบิดเนี่ยบอกว่าก็มีการนำไปทดลองในหน่วยทหารช่างแล้ว สามารถใช้ได้จริง แล้วก็ตรงตามคอนเซปต์ 1 อุปกรณ์แลกกับชีวิตทหาร 1 นาย สามารถกดให้ตัวระเบิดระเบิดได้ทุกลูก นับว่าเป็นการช่วยชีวิตทหาร นะคะอันนี้ทางอาจารย์ทางน้องนักศึกษาเนี่ยเขาก็ภูมิใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการช่วยชีวิตเข้าใจว่าอุปกรณ์เนี่ยทันทีที่มันไปโดนทุ่นเนี่ยมันน่าจะพังเลยนะคะเพราะเขาถึงบอกว่าคอนเซปต์1อุปกรณ์แลกกับ1ชีวิต ดัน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 ไปแล้วก็ตุ้มอันนี้มันเป็นลานสาธิตนะคะมันก็จะมีแบบลักษณะ
ครับ
การสั้นตุ้มเล็กหน่อยแต่ไออันแรกอะตุ้มเบ้อเร่อเลย อันนั้นอะตุ้มใหญ่นั่นคือของจริงและนี่ก็ผู้สังเกตการณ์ที่เข้ามาดูการทดลองเยี่ยมค่ะยอดเยี่ยมชื่นชมนะคะ